ນ້ອງກະ
ນົມຜົງ.
ຫຍ້ຳເຂົ້າກະເພິ່ນກະບໍ່ກິນ ແລ້ວນ້ອງກໍເລີຍໄປເຊັນນັ້ນເຂົ້າຮ້ານຄ້າມາໃຫ້ເພິ່ນກິນບັດນີ້.
ເຂົ້າຊີເລັກບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ໂດຍ ອ້າວ ນົມເດ້ນ້ອງເປັນຈັ່ງໃດ? ນົມທີ່ອ້າຍເອົາມາໃຫ້.
ນົມເພິ່ນນະ ເພິ່ນບໍ່ກິນນົມນະ ເພິ່ນມີແຕ່ພົ່ນຖິ້ມ.
ບໍ່ກິນບໍ່?
ໂດຍ ເພິ່ນປ້ອນໃສ່ແລ້ວກໍມີແຕ່ພົ່ນ.
ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນປະເທດໃດກໍຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຊຽງນ້ອຍອີກແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍມື້ນີ້ກໍເຊົ້າໆອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າບ່າວຊຽງຊິເຂົ້າໄປອັບເດດຄອບຄົວໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ຄອບຄົວຂອງແມ່ລູກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ບ້ານໂຄກປາຫວາຍນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊຶ່ງເຂົ້າໄປມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິເຂົ້າໄປອັບເດດລູກລາວນີ້ເນາະ ລູກເພິ່ນນະແຂງແຮງດີຫຼືຍັງພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ ເພາະວ່າບ່າວຊຽງໄປວັນກ່ອນກໍຫາຍໃຈຕິດໆຂັດໆໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມີທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າ FC ເນາະ ຖາມເຂົ້າມາ ຢາກໃຫ້ບ່າວຊຽງນີ້ເຂົ້າໄປອັບເດດອີກລອບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍກໍຊຶ່ງວ່າເປັນເວລາກໍຫ່າງມາ 3-4 ວັນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ບ່າວຊຽງເຂົ້າໄປອັບເດດເປັນໄລຍະໄລຍະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍຊຶ່ງເຂົ້າໄປມື້ນີ້ກໍພໍດີເລີຍວ່າບ່າວຊຽງກໍຊິໄດ້ໄປຖາມນ້ອງເດ້ເນາະ ວ່າເພິ່ນໝ່ອງກະຕ໊ອບເພິ່ນຢູ່ນະ ເພິ່ນໄດ້ຍ້າຍລົງມາແລ້ວຫຼືຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍເພາະວ່າກ່ອນໜ້າກໍມີທາງທີມງານເຮົາ ຫຼືວ່າບ່າວຍາວຊື້ຜ້າກະຈົງກະຈາດໄປມອບໃຫ້ທາງຄອບຄົວເພິ່ນນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ເພິ່ນຊິໄດ້ລົງມືທຳຫຼືຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍນີ້ກໍຕ້ອງໄປເບິ່ງນຳກັນອີກລອບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍຈັ່ງໃດກໍໄປເບິ່ງໄປຮັບໄປຊົມກັນຢູ່ບ້ານເຮືອນຊານຂອງແມ່ລູກນ້ອຍເພິ່ນນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ໄປເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວຊິໄດ້ເດີນທາງໄປແຕ່ເຊົ້າໆແດ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮ້ອຍ ໃຊ່ ອໍ ເນາະ.
โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เข้ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาชมเบิ่งสวนเพิ่นเนาะจักสวนของไผพี่น้องเอ้ย นี่แหละป๊าดโต หมากอึ ผักทองพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นหมากกำลังงามเนาะ กำลังใส่แกงหน่อไม้พอดีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เลยเป็นสวนบ้านเฮือนของเจ้าเนาะหลังนี้พี่น้องเอ้ยเป็นของเราเนาะ โดย โอเคพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละ เพราะว่าบ่เสียงถามทั้ง น้องๆหลาๆอยู่นี่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นได้ย้ายลงไปพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าย้ายลงไปแล้วจักมื้อแล้วพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะเพิ่นลำนาแล้วนี่พุ่น เนาะถือว่า โอเคแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้ว โอเคพี่น้องเนาะไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อน นี่เด้พี่น้องเนาะโอ้เพิ่นเฮ็ดหยังเด้อันนี้ เบิ่งขึ้นเฮือนน้อยเพิ่นก่อน <laughs> หัวแล้วอันนี้
โดย
โอ้ยสบายดีน้อง
สบายดี
อ๋อเฮ็ดหยังอยู่นี่ฮะ
ว่าสิพากันกินข้าวอ่ะ
กินข้าวบ่อันนี้ไม้ให้อันนี้ ใช่นะ โอ้ยังต้มมีบ่นะ
โดย
โอ้
พากันกินข้าวกับต้มมี
อาหารญี่ปุ่นเนาะ
โดย
คือบ่มีผักมีหญ้าใส่แน่ล่ะบ่มีบ่
บ่มี
โดย พอดีอ้ายเขามาอัปเดตเบิ่งเด้อ
โดย
มื้อนี้เนาะ เป็นจังไดเฮ็ดแล้วจักมื้อแล้วนี่ฮะหม้องที่ส้นที่เช้านี่
หลายๆมื้อแล้วนี่ก็ลงมานอน สองคืนน่ะคืนที่สามลงมานอนโดดฝนตกก็เลยฮุบขึ้นอีก มันหัวหมดเลย
หลังคาบ่ดีเนาะ
โดย
มันเป็นหลังคาอันอิหยังก็น้องจะว่าตอนนั้นน่ะ
เอาอันนั่นมั่งเอาหลังคอกไก่
อ๋อแม่นเนาะ <laughs> ลองหลังคาคอกไก่มันก็ได้บ่ดีแน่
โดย
หนึ่งมามันเป็นสังกะสีขี้เมี่ยงเนาะผุพังหมดเลย
โดย
สามคืนเนี่ยเนาะนอนนี่บ่
โดย คืนที่สามก็เลยพากันฮุบขึ้นเพราะว่ามันหัวเบิดเลย น้องก็เลยไปซื้อแนวมาติด
โดยอ่ะหัวเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ป๊าดเนาะแม่นบ่บ่คุทางกะละมังโต้งนะ
โดย โดย
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย มีทุกมุมทุกเจเลยอันนี้เนาะ
โดย
มื้อนี้อาจจะตกแฮงอยู่เด้มื้อนี้กะ
โดย
นอนเนาะน้องน้อยเนาะ
โดยป้อนข้าวเพิ่นเลยนอน
โดย โอ้ นี่เด้เนาะ เป็นจั่งใดเนาะ ร่างกายเพิ่น
ก็บ่โอเคปานใดเนาะ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ไห้ คืนนี้ก็ สองคืนนะน้องบ่ได้นอนนะ นำเพิ่นนะ
สองคืนเลย
โดย เพิ่นไห้ เพิ่นมีแต่ไห้กับไห้อย่างเดียว
หลังจากอันที่อ้ายมาบ่นั่นน่ะก็คืนต่อมาก็ไห้อีก
โดย
อ้าวเนาะ
น้องก็บ่ได้นอน ตื่นเช้ามาน้องก็ตาตูบเบิด บ่ได้นอนนำเพิ่นนะ
เมื่อยนำลูกนำเต้าเนาะ คันสิเว้าก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เพื่อสิง่ายๆ เนาะ
โดย
ตอนนี้ก็เพิ่นนอนอยู่ตอนนี้เนาะ
โดย
เพิ่นปรับอันนี้บ่ กินกับนมกับหยังบ่
น้องก็อัน
นมผง
ยำข้าวกับเพิ่นก็บ่กิน แล้วน้องก็เลยไปอันเช็ดนั่นข้าวฮ้านค้ามาให้เพิ่นกินบัดนี้
ข้าวซีเล็กบ่
โดย
อ๋อ โดย อ้าว นมเด้น้องเป็นจั่งใด นมที่อ้ายเอามาให้
นมเพิ่นน่ะเพิ่นบ่กินนมนะ เพิ่นมีแต่พ่นถิ่ม
บ่กินบ่
โดย เพิ่นป้อนใส่เลยก็มีแต่พ่นจ้า พ่นจ้าถิ่ม
นึกว่าก่อนหน้า นึกว่ากินอยู่เนาะ บัดนี้บ่กินได้บ่บัดนี้นะ
โดย
อ้าว
ก่อนนั้นกินอยู่ แล้วนี่เพิ่นบ่กินบัดนี้
น่าจะเกิดจากน้องเอาหลายอย่างให้ลูกกินบ่จัก มีข้าวมีหยังจักนมจักหยัง มันก็ทำให้เด็กน้อยน่ะสับสน อาจสิประมาณนี้บ่จัก
น้องก็บ่ฮู้เนาะ ย้านว่าเพิ่นกินข้าวยำแน่แหละ ย้านว่าป้อนนมนั่นแน่ ก็ย้านว่าเพิ่นอืดท้องเพิ่นมั้ง
มันแบบว่ามันหลายอย่างเด้ โดย ลิ้นสัมผัสของเด็กน้อยน่ะ ก็มีพอฮู้อยู่นะ เพราะว่ามันหลายอย่างแหละ มันก็เลยอยากตำหนิแน่
โดย
ถ้าเลือกแต่นมอย่างเดียวก็คือจบเลย ข้าวก็บ่ต้องป้อนให้ลูกเลย สิประมาณนี้ โดย บัดนี้นะน้องซื้อข้าวซีเล็กมาให้ลูกซะบ่
โดย
อ๋อ นมน่ะเลยบ่ได้กินซ้ำบัดนี้นะ
โดย เพิ่นก็เลยกินข้าวใส่แดกนั่นแหละ เพิ่นก็เลยกินบัดนี้ ข้าวน้องหยำนะเพิ่นบ่กินสองมื้อ ข้าวนะ น้องหยำนะ
ก็ถ้าตามหลักๆ เลยเนาะ ข้าวนี่บ่ทันอยากให้กินดอก เพราะว่ายังบ่ทันได้ 6 เดือนเนาะ
โดย
อยากให้ อ้ายอยากให้กินนมก่อน
โดย
เพราะว่าเดี๋ยวมันกระเพาะลำไส้ของเด็กน้อยมันสิบาด นี่มันสิ โดย มันสิยากอีก
โดย
หนึ่งมาก็น้องก็เคยป้อนข้าวเหนียวเนาะ
โดย
นี่แหละสำคัญอีกจุดหนึ่ง
โดย
ต้อง ถ้าเป็นไปได้นั่น อยากให้น้องน้อยเพิ่นน่ะกินนมที่อ้ายซื้อมาให้น่ะเนาะ
โดย
ลองพยายามเบิ่งอีกเด้อ แล้วก็ โดย ลองลดข้าวเบิ่งจักหน่อย
โดย
หลัง 6 เดือนบ่ได้จั่งค่อยว่ากันเรื่องข้าวเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮามีนมผงอยู่แล้ว
โดย
ลองเบิ่งเนาะ
โดย
เนาะบัดนี้ก็ลงมาชนมาอยู่นี่แล้วก็ถือว่า โอเคกว่าเก่าอยู่ดอกบัดนี้เนาะ
โดย
แต่ก่อนอยู่หั่นนั่นผิดกันซุมื้อบ่
ก็มื้อ
อ้าวเนาะ
เพิ่นเว้าก็มื้อ เพิ่นเว้าใส่ก็มื้อ
เวลานั่งกินข้าวกินน้ำสิก็เว้ากันใส่ซี่แล้วบ่
นั่งกินข้าวเพิ่นก็รับแต่สร้างใช้เพิ่นก็บ่กินนำเพิ่นก็กินผ้าแต่เพิ่นแหละ เพิ่นบ่กินข้าวนำแหละ เพิ่นรับแต่ช่างใช้ เพิ่นกินข้าวกินน้ำก็
โดยอ่ะก็ถือว่า น้องย้ายลงมาอยู่นี่กับครอบครัวแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
แล้วก็ให้ บ่ไปพาดพิงกันให้แยกออกมาก็ถือว่า ให้ถึกให้ตองกันคือเก่าหั่นแหละเนาะ
โดย
โดยอันนี้ก็อยู่ส้นไปก่อนสามเฮามีอีกเนาะ
โดย
โดย แต่ว่าหลังคาเนาะพี่น้องเอ้ยหลังคาหัว โดยเนาะ เป็นมุ้งหมอนก็มีซำนี้บ่น้องเนี่ยนะ
โดย
โอ้ เนาะ หมอนมุ้งเป็นหวดเป็นหยังได้ซะ
เป็นหวดยังบ่ได้เอาลงมาหวดจ้ะ น้องไปซื้อมื้อที่อ้ายเอาเงินให้หั้นแหละ
อ๋อซื้อแล้วเนาะ
โดย
โดย ซื้อแล้วก็ ให้ย้ายลงมาเฮ็ดกินอยู่นี่ครอบครัวให้มัน สบายกว่าเก่าแน่เนาะ
โดย
ดีแล้วล่ะ มาม่าก็อืดบ่แล้วนี่เนาะ
โดย
โดยเนาะ อันพอน้องน้อยได้ซะเพิ่นไปได้ซะ
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเพิ่นลงถ่ายให้แท้นะ
บ้านกล้าแล้วบ่
โดย
คือว่าได้มื้อนี้ก็ฝนก็สิ คืออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อาจจะตกดีอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ
โดย
เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
เนาะหาอยู่หากินแหน่เนาะเฮ็ดจังได
โดย
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าครอบครัวเริ่มปักหลักปักฐาน สู่ต่อไปนะ
โดย
ได้เพื่อสิสร้างครอบสร้างครัวแล้วก็จังซี่แหละอุปสรรค มันบ่แม่นง่ายๆเนาะต้องอดต้องทนเพื่อสิเป็นครอบเป็นครัวเพื่อสิได้ เป็นครอบครัวใหญ่
โดย
จุดเริ่มต้นมันก็เริ่มจากศูนย์ขึ้นไปถึง100พุ่นแหละ อยู่ที่เฮาสิอดทนหรือว่าสู้ต่อไปแค่นั้นแหละเนาะ
โดย
โดยจังไดก็ ตอนนี้ก็ยัง เป็นครอบครัวกำลังปักหลักปักฐานก็เริ่ม มีลูกน้อยแล้วเนาะ
โดย
จังไดก็ สู้ๆต่อไป มื้อใดมื้อหนึงเดี๋ยวมันก็ดีแล้วเนาะ
โดย
โดยขอแต่เฮา อย่าคิดอยู่จุดเดิม
โดย
ตื่นมาให้ถามหาเวียก
โดย
ถ้าตื่นมาถามหากินข้าวกินน้ำนี่ก็จบเลย
โดย
นั่นแหละเนาะมันสิ อันนี้คือคำมันบาดีเพิ่นสั่งสอนเพิ่นบอกมา
โดย
เลย อันมันบ่ดีบ่งามก็ นั่งคอยเว้าคอยจากัน
โดย
มันก็ดีเข้ามาในชีวิตนะยิ่ง ในครอบครัวบ่ดีอยู่แล้ว ยังไปเว้าแบบนี้มันบ่แย่บ่แย่ มันยังสิแย่ตื่มอีก
ໂດຍ.
เพราะฉะนั้นนะ เฮาต้องปรับปรุงนำเนาะ
ໂດຍ.
ปรับปรุงในครอบครัวเฮา เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันดีขึ้น
ໂດຍ.
คอยประคับประคองกันไป
ໂດຍ.
<laughs> ลูกน้อยก็เนาะ ลูกน้อยเพิ่นก็ยังนอนบ่ทันนั่นอยู่ มีแต่แมงวันแท้น้อง
ໂດຍ.
ผึกๆ อยู่นี่เนาะ ว้า
ໂດຍ.
3 เดือนได้น้องเนาะ
2 ເດືອນ.
2 เดือนบ่
ໄຫ້.
ตอนนี้เพิ่นก็คือว่าเนาะ ยังตกกลางค่ำกลางคืนมาก็ยังไห้ยังฮ้องคือเก่าอยู่
ໂດຍ.
โอ้ยเนาะ
ເບິ່ງເພິ່ນວ່າແມ່ກຳເນີດມັນຢອກ ເພິ່ນວ່າ ກໍໃຫ້ໄປຕັດເພິ່ນວ່າ.
ไปตัด
ໂດຍ.
อ๋อ เป็นแม่อันเพิ่นมาเกิดนำเนาะ
ໂດຍ.
ก็เลยเพิ่นเอาง่ายๆ ซะ เพิ่นมาถามมาทัด
ໂດຍ.
ถามเรื่อยเด้ <laughs> ถามเรื่อยแบบนี้กับผู้เป็นแม่เป็นพ่อนี่ก็สิป่วยแล้วแบบนี้เนาะ
ໂດຍ.
เมื่อยแล้ว
ບໍ່ໄດ້ນອນຕອນຄືນ
แต่ค่ำคืนเนาะ
ບໍ່ໄດ້ນອນ ຢູ່ນຳເພິ່ນແຫຼະ ນັ່ງນຳເພິ່ນແຫຼະ ຍົວະເພິ່ນແຫຼະ.
สิว่าก็เป็นอันทางผู้เพิ่นมาเกิด แต่เพิ่นมาถามหา มื้อนี้อันเพิ่นบอกให้ไปเฮ็ดแบบใดนะน้อง ที่ว่าน้องว่ากินนี่ฮะ
ເພິ່ນບອກວ່າໄປຕັດ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຢາກກິນຊີ້ນຄວາຍ ເພິ່ນວ່າ.
อยากกินซี้นควายเลย
ໂດຍ.
อ๋อ ต้องไปตัด ไปขอขมาจั่งซี้บ่
ໂດຍ.
อ๋อ แต่ว่าน้องยังบ่ทันได้เฮ็ดบ่
ຍັງ. ນ້ອງບໍ່ມີເງິນໄປຊື້ດອກນ້ອງນະ.
ควายเอาเป็นโตเลยบ่ หรือว่าแบบใดนี่นะ
ເພິ່ນແບບຊີ້ນນີ້ແລ້ວ.
อ๋อ นึกว่าเป็นโตใหญ่ๆ เลยนะ โธ่ <laughs> หนักอยู่เลยเนาะ
ໂດຍ.
อ๋อ เอาเป็นซี้น เหมือนว่าเป็นทำธรรมดาพอแก้ฮีตจั่งซี้เนาะ
ໂດຍ.
โดย โดย ผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาประมาณนี้เนาะ
ໂດຍ.
ถ้าไปแก้แล้วคือหายได้บ่
ໂດຍ ເພິ່ນວ່າຫາຍ. ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນໄຫ້ຄືເຈັບ ເພິ່ນໄຫ້ຄືເຈັບຄືປວດນີ້.
เวลาไห้บ่
ໂດຍ.
อ้าว
ເພິ່ນໄຫ້ເທື່ອໃດເພິ່ນມີແຕ່ຢາກບັດເທົ່ານັ້ນ.
ไห้แบบช็อกขึ้นเลยแหละเนาะ
ໂດຍ.
จั่งใดก็ถ้ามีเวลาก็พาลูกไปเลยแล้วเนาะ ลางเทื่อเพราะว่าอันนี้ก็เฮาก็เชื่ออีกทางหนึ่ง
ໂດຍ. ໂດຍ.
แล้วก็เป็นทางแพทย์หมอหาลูกหมอก็อีกทางหนึ่งเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เฮาก็ปละละเลยบ่ได้ เพราะว่า <laughs> เฮาก็เชื่อคือกัน
ໂດຍ.
ถ้าไปตัดไปหยังมาแล้วมันดีก็ถือว่าเนาะ โดย โอเคแล้ว
โอ้
อ้าว ตื่นแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้
<laughs> เนาะ ตื่นแล้วป่านนี้นะ โอเคเนาะ สาวน้องเนาะ เวลาอันไปนั่งเล่นหม่องต้นหมกต้นไม้เนาะ พยายามอยู่ฮ่มอยู่หยังเด้อน้องเด้อ
โดย
โดยบ่ให้พาลูกตากแดดตากลมเนาะ
โดย
ให้อยู่หม่องที่ส้นที่เซา หม่องดีๆ ในจักหน่อย เนาะ ตื่นแล้วน้องน้อยเพิ่นยันว่าเพิ่นอยากนมบัดนี้เนาะ แต่ว่านมผงกินบ่ได้
โดย
โอ้ยเนาะ จั่งใดก็คืออาจสิสับสนนั่นแหละ เพราะว่าน้องป้อนหลายอย่างในแนวพุ้นเนาะ ให้ลูก
โดย
จักข้าวเหนียว จักซีเล็ก จักข้าวซีเล็ก แล้วก็นมผง
โดย
โดย อันนี้ก็ทำให้เด็กน้อยสับสน ก็เลยบ่อยากกิน ก็เลยอยากเอี้ย
โดย
โอ้ แต่หลักๆ ก็คืออ้ายแนะนำน่ะเด้อ ให้อันเว้นจากข้าวก่อนเนาะ
โดย
หามาหันมาทางเอานมมาให้ทางน้องน้อยกินก่อนก็ได้
โดย
คอยป้อนมื้อทีเล็กน้อย เดี๋ยวเพิ่นชินปากเพิ่นก็กินได้หรอก
โดย
โดย สำหรับมื้อนี้ก็อ้ายมาอัปเดตถามไถ่เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่ามีทางพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC เพิ่นก็ว่าได้ย้ายลงมาแท้จริงบ่ เพิ่นว่าประมาณนี้
โดย
โดยก็เลยมาชี้แจงให้เพิ่นเบิ่งเด้อมื้อนี้เนาะ
โดย
โดย ย้ายลงมาแล้ว 3 มื้อเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย ย้ายลงมาคืออยู่นำกันนะ มันบ่ถืกบ่ตองกันคือเว้าหั่นแหละ อยู่ไปก็เดี๋ยวมันสิมีพิษมีภัยเอง
โดย
โดย ย้ายแยกลงมาก่อน
โดย
สามเฮามีเนาะ
โดย
โดย โดย มาม่าเพิ่นก็อืดบ่ได้บัดนี้เนาะ
โดย
เส้นทอโปรตีนเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย บักใหญ่นึง <laughs> โดย น้องน้อยก็ตื่นแล้วบัดนี้ จั่งใดก็เอานมให้น้องน้อยเนาะ เดี๋ยวอ้ายก็สิขอตัวเดินทางก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ดูหม้อบ่น้อง ยังบ่กินนี่ฮะ
ไปตัดแม่
ไปตัดแม่เนาะ
โดย
โดย โดย จั่งใดก็อันนี้ก็เป็นคำเชื่อของคำบ้านๆ เฮาเนาะ โดย เป็นบ้านนอกคอกนาเฮา เพิ่นก็นับถือมา โดย อ้ายสิเอาเงินให้น้องหล้า 50,000 เด้อ
โดย
ไปซื้ออันของใช้ในครอบครัวเจ้าเนี่ยเนาะ
โดย
โดย มันขาดมันหยังก็หรือว่าอันให้แม่เจ้าน่ะพาไปตัดน่ะเนาะ
โดย
โดยให้ค่าคายค่าหมอค่าหยังเพิ่นน่ะเนาะ
โดย
โดย น้องหล้า
ลูกขอบใจหลายเด้อ
โดย
ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง ขอบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้
โดย โดย โอเคเด้อเสือเด้อ อ้ายกลับก่อนนะบัดนี้เนาะ อยู่ดีมีแฮง โดย มีหยังก็คอยเว้าคอยจากันเนาะบัดนี้เนาะ โดย ภายในครอบครัวหรือว่านอกครอบครัว
โดย
โดย คอยประคับประคองกันไป เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวจุดนี้ก็ ตอนนี้เฮาอยู่ แต่ว่าภายข้างหน้าเฮายังบ่ฮู้ดอก ให้ดีกว่านี้เนาะ
โดย
โดย โดย กลับกันเด้อ สบายดีล่ะ
สบายดี
กลับกันเด้อ โอเคพี่น้องเนาะ โดยกะเพิ่นก็ย้ายลงมา 3 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่มื้อบ่าวเชียงมาพุ้นแหละเนาะ เพิ่นก็ได้ลงมือทำเลยพี่น้องเอ้ย โดยเพราะว่ามันกะอันนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ หลังนี้น้อยก็น่าสิอุ่นอยู่ดอกพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ผิดบ่ตองกัน <laughs> ก็นี่แหละ แต่ว่าหนักๆ แน่ก็หลังคาเนาะ สังกะสีพี่น้อง เพราะว่าเราเอาสังกะสีคอกไก่มามุง รั่วเบิด เอากุถังกะละมังตรงสามสี่มุมห้ามุมพี่น้องเอ้ย ว้า ถือว่าเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เพิ่นเอาอันตะปูแว้นี่ตอกติดอย่างดีเลยเนาะ ทางน้องน้อยเพิ่นก็ยังบ่โอเคปานใดพี่น้องเอ้ย คนที่เพิ่นมาเกิดนำเพิ่นก็มาถามมาทัด เพิ่นอยากกินซี้นควายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โดยทางน้องน้อย ทางแม่น้องน้อยเพิ่นก็บอกว่าถ้าไปตัดแล้วก็จั่งสิหายขาดเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปเนาะ โดยก็ตกกลางค่ำกลางคืนมานี่ก็ไห้ฮ้องตลอดพี่น้องนะ โอเคพี่น้องเนาะ ถือว่าหายขัดข้องพี่น้องเอ้ย สำหรับบ่าวเชียง แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้มารับมาชมเบิ่งนำกัน เพิ่นก็ได้ย้ายลงมาแท้จริงพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ อยู่นำกันสามคนพี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นก็บ่อยู่ ไปหาอยู่หากินเนาะ ไปแต่เช้าพุ้นแหละ มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าลาว โดยเป็นครอบครัวกำลังเริ่มปักหลักปักฐานพี่น้องเอ้ย โดย โอเคซะพี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงก็สิขอโตเดินทางก่อนบาดนี้พี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็บ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามากดติดตามได้รับชม และให้กำลังใจบ่าวเชียงโดยมาตลอดพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยไลค์ซอยแชร์และกดติดตามและให้กำลังใจบ่าวเชียงนี่เด้อพี่น้องเนาะ โดยให้บ่าวเชียงนี่ได้สร้างคลิปดีๆ อีกต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง สบายดี